การนำนักเรียนไปศึกษาดูงานและรับสมัครนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ดำเนินการโครงการดังกล่าวจะเป็นการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเป้าหมายให้ได้รับโอกาสเข้าสู่การส่งขั้นตอน ปฏิทินการดำเนินงาน พร้อมทั้งชี้แจงบทบาทภารกิจของหน่วยงานระยองชี้แจงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ ผู้แทนจากศึกษาธิการจังหวัดหน่วยงานที่ห้าจะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นจังหวัดระยองชี้แจงเรื่องการสนับสนุนการดำเนินโครงการให้กับครูแนะแนวอาชีพของจังหวัดระยองครูผู้ช่วยรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คนจาก หกสิบเจ็ด แห่งครับโดยเป็นการ สิงห์บุรานุรักษ์ชั้นสี่ศูนย์ราชการจังหวัดระยองครับใช้เวลาในการประชุมหนึ่งวัน
ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเด็กที่เรียนจบออกมา เด็กที่เรียนไม่จบ แล้วออกกลางคัน นะครับ เพราะว่าเรื่อง
ท่านประธานกล่าวเปิดการประชุมชี้แจงโครงการครับ
ครูเข้าน้อย ชาวเขาเป็น คนพื้นที่ราบสูงที่แม่ฮ่องสอนอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ไปทำโครงการ ที่จะแต่คนแม้แต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังเป็นอีก เป็นบุคเออเป็นทรัพยากรมนุษย์ของเราอีกนะครับ ที่ให้ประเทศชาติของเรา ในระยะยาวถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับก็ก็อาจจะเจริญก้าวหน้า ที่จะเรียนต่อว่าจะไปกันทางไหนไปทางวิทย์ไปทาง สายสามัญไปทางสายอาชีวะกัน ตอนนี้เราก็มาเร่งก่อนด้วย นะครับ อันนี้ก็ก็ฝากคณะกรรมการทุกท่านช่วยกันพิจารณาว่า ว่า ดูแลตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถดึงเรากลับเข้ามาในระบบได้ มันก็จะเป็นการสร้างทรัพยากรมนุษย์ของจังหวัดระยองเราให้ ถือว่าในระบบเราก็สามารถพัฒนาไปได้ส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็ยังมีการที่จะ ตั้งสถาชาวระยองของเราให้ทันกับความเจริญ นะครับ เพราะตอนนี้เราเป็น อี ซี แล้วเรามีนิคมเป็นนาโนเทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยีนะครับ ที่ที่ลงไปถึงระดับเซลล์นะครับที่ที่เรามี